ข้าราชการบำนาญระวังสายมิจฉาชีพกรมบัญชีกลาง
ต้องให้ท่านนะครับผม เข้ามายืนยันตัวตนว่าท่านนะครับผม เป็นตัวของท่านที่เข้ารับบริการงานนะครับผมจริงๆนะครับฮัลโหลครับผม
อ่าอ่าแล้วเข้ายังไงคะ
คือตรงนี้ในการเข้าดำเนินการนะผมเราสามารถอ่าดำเนินการยืนยันในระบบผ่านทางด้านสมาร์ทโฟนของท่านได้เลยนะครับผมคุณประทีปครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับผม ตรงนี้ในการยืนยันเข้าในระบบก็คืออาจจะแจ้งก็คือชื่อคุณประทีปนะครับอ่าแล้วก็ภายใต้หมายเลขครับเบื้องต้นเดี๋ยวให้ท่านเข้าไปที่หน้าอ่า Google Chrome ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแล้วแจ้งผมนะครับ ถ้าเข้าไปที่ Chrome แล้วนะครับ ครับผมเดี๋ยวเข้าไปที่ Chrome แล้วแจ้งผมด้วยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อ่าเดี๋ยวเบื้องต้นให้เข้าไปที่ Chrome นะครับผม Google Chrome ของทางด้านสมาร์ทโฟนของท่านนะครับ
ค่ะอ่าเข้าอ่าเข้าแล้วอะค่ะ
อ่าเข้าแล้วกรอบด้านบนสุดนะครับ ผม เห็นไหมครับ จะมีช่องบนสุดนะครับผมให้ดำเนินการอยู่นะครับผม
ให้กรอกว่ากรอกว่า
อ่า เดี๋ยวผมจะแจ้งครับผมฟังชัดๆเปิดเปิดอ่าเปิดลำโพงไว้เลยครับผมเปิด speakerphone ไว้เลยนะครับแต่ได้ชัดเจนนะผมจะให้เปิดอ่า speakerphone ไว้ครับผม อ่ากรอบเป็น D P S นะครับผม
ค่ะ
ตัว D D เดนมาร์ก P โปแลนด์ S สิงคโปร์นะครับผม
อ่าอ่าค่ะ
แล้วก็ dot นะครับผม dot D เดนมาร์ก
ค่ะ
อ่า แล้วก็ dot อ่า D แล้วก็ I นะครับ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ขีดกลางนะครับผมขีดกลางนะครับผมเครื่องหมายลบ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ T H
dot th dot th
แล้วก็ dot cc ขีดกลาง T H dot cc ครับผม เดี๋ยวทวนด้วยกรอกว่ายังไงครับ
อ๋อมันหมุนอยู่อ่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่แล้วผมตรงนี้อาจจะเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตนะครับ
เน็ตมันช้า
ครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆทำนะครับเน็ตมันช้านะครับ ทางด้านคุณประทีปมีแอปพลิเคชันไลน์ไหมครับผม
มีมี
เอ่อต้องเติมเน็ตก่อนนะครับผม
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวเบื้องต้นให้ทางด้าน
อ่ะอ่ะงั้น งั้นยังแค่นี้ก่อนนะ
คือเราต้องดำเนินการนะผมในการเข้ารับสิทธิ์แล้วผมวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเงินเดี๋ยวเติมเงินแล้วเดี๋ยวค่อยนี่
อ่าเดี๋ยว add ไลน์ทางเจ้าที่ไว้ก่อนครับผม เพิ่มได้หมายเลขโทรศัพท์นะครับกรมบัญชีกลางครับผมเดี๋ยวเข้าไปที่ไลน์ครับ
แจ้งแจ้งเบอร์มาเลยค่ะ
อ่าเพิ่มได้หมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะครับผม เพิ่มได้หมายเลขศูนย์แปดเจ็ดสามสี่
ค่ะค่ะ
อ่าเดี๋ยวทวนดีครับผม เดี๋ยวทวนด้วยนะครับ
ศูนย์ศูนย์
สามสี่หกด้วยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเพื่อนแล้วทักมาเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ ผมเดี๋ยวเติมเน็ตเสร็จ
อ่าอ่าจดไว้แล้วค่ะจดไว้แล้ว